สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะนะครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสำหรับ HONGFEI-สาระเรื่องพืชนะ วันนี้ผมก็ได้นะครับเดินเลาะมาดูตามไร่ตามนาของผมนะครับ ข้างหลังนะ ผมก็จะดำนานะครับนาวันพรุ่งนี้เนาะเพราะดำเดือนสิงหาทุกปีนะเพราะว่านะมันจะได้เอาหญ้าอยู่นะครับ เพราะหญ้าแรงแถวนี้นะครับ ต้องดำเนาะ ดำอ่าสุดท้ายเพื่อนนะนะครับวันนี้ผมได้ไปเจอพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปดูนะพืชใกล้ตัวพี่น้องนั่นแหละนะ ร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องจะรู้ดีว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ แต่นะจะพาไปดูสรรพคุณทางยาของเขาเนาะมีเยอะจริงๆนะครับว่าต้นนี้มีสรรพคุณทางยาอะไรกันแน่นะครับ พี่น้องเนาะ นะครับไปรับชมกันเลยนะ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับทุกท่านเนาะอยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับ เป็นนะเกาะกลุ่มกันอยู่เลยนะพี่น้องเนาะนะให้ทายก่อนนะครับ หลายท่านคงรู้แล้วเนาะนะครับ เวลาเห็นต้นของเขาว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะพี่น้องเนาะนี่เลยนะครับผมจะเด็ดมาให้ดูหนึ่งต้นเลยนะครับ ลักษณะใบจะลักษณะนี้เลยนะครับ ดูไม่ยากเลยสำหรับต้นไม้ชนิดนี้นะครับลำต้นก็จะออกสีเขียวอย่างนี้เป็นเหลี่ยม อย่างนี้นะพี่น้องคล้ายๆผักโขมนะครับ เหลี่ยมต้นของเขาเนาะ นะเป็นเป็นหาอะไรล่ะนะครับ เป็นหมู่เลยนะต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นนะอ่าหงอนไก่ไทยนะครับ นี่เลยเนาะหงอนไก่ไทยนะครับ หลายท่านรู้ดีเลยนะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์รู้ดีเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรเป็นดอกไม้ประดับนะเป็นไม้ประดับแต่สรรพคุณทางยาเขาเยอะจริงๆเลยนะครับ พี่น้องเนาะต้นหงอนไก่อ่าผมก็คงไม่ลงลึกนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้ดูลักษณะใบสำหรับบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะนะครับ ย้ำจริงว่าบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ลักษณะใบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ หน้าใบนะครับหลังใบก็จะลักษณะนี้นะครับ แล้วเป็นต้นคล้ายๆต้นงานะครับ พี่น้องเนาะ คล้ายต้นงานะต้นอ่อนต้นแก่ไม่ว่าแก่ว่าอ่อนนะครับ จะคล้ายกันเลยกับต้นงานะครับ นี่เลยนะ ลักษณะดอกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ พี่น้องช่อดอกอ่อนนะ ยังไม่แก่เลยนะครับ จะขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้มีช่อดอกแก่ให้ดูอยู่นะครับ มันจะสวย มากเลยนะครับ ดอกของเขาจะออกสีแดงๆอ่อนๆนะครับ พี่น้อง นะสำหรับต้นงอนไก่นะ เป็นพืชที่หาง่ายนะครับ มีเกือบทุกพื้นที่เลยนะครับ ในประเทศไทยนะ ผมซูมให้ดูก่อน นะ อันนี้คือลักษณะดอกของเขาเลยนะพี่น้องนะ ในเรื่องอชื่อแต่ละท้องถิ่นนะครับ บางพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ บางพื้นที่จะเรียกหงอนไก่ดง บางพื้นที่จะเรียกดอกด้าย ด้ายสร้อย สร้อยไก่หงอนไก่นะครับ หรือหงอนไก่ดอกกลมเนาะหงอนไก่ฟ้าหงอนไก่ฝรั่งเนาะ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ละพื้นที่มันเรียกไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ อันนี้เนาะชื่อแต่ละท้องถิ่นมันเรียกไม่เหมือนกันเนาะ นะครับ แต่ชื่อเป็นทางการจะเรียกหงอนไก่ไทยนะครับ พี่น้องเนาะ เป็นพืชนะครับที่พบได้ตามหมู่บ้านนะตามข้างทางสถานที่ข้าราชการต่างๆอันนี้พบได้เลยเนาะเพราะเป็นดอกไม้ประดับนะส่วนมากคนจะนิยมนำมาปลูกนะครับมีถิ่นกำเนิดจากอเมริกาเขตร้อนนะภายหลังได้กระจายพันธุ์ปลูกไปทั่วโลกเลยนะครับโดยจัดเป็นไม้พันธุ์ล้มลุกนะครับฤดูเดียวนะมีอายุเพียงหนึ่งปีเท่านั้นนะพี่น้องเนาะสำหรับต้นไม้ชนิดนี้มีอายุเพียงหนึ่งปีเท่านั้นเนาะไม่สูงมากนะครับ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะมักแตกกิ่งก้านเป็นสีเขียวแกมแดงนะครับอันนี้คือต้นอ่อนของเขายังไม่แก่นะครับอันนี้เพิ่งขึ้นนะพี่น้อง <laughs> หน้าฝนเนาะอาจจะเป็นเมล็ดของเขามานะครับหล่นแถวนี้ก็ได้นะผมว่าเนาะมาเพราะว่าอยู่ข้างนาผมเองนะครับข้างลำห้วยเลยนะอาจจะมากับน้ำก็ได้เนาะเมล็ดของเขาเนาะลอยมาไกลๆเลยนะครับลมจะแรงนิดนึงนะครับพี่น้องเนาะยังไงก็เนาะมันจะมีอาจเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเลย ดอกของเขาจะมีสีแดงนะครับมาดูลักษณะดอกนี่เลยนะดอกแก่ของเขาจะมีลักษณะนี้พี่น้องเห็นหลายท่านคงเห็นนะครับ คงรู้ดีนะนะครับแต่ผมก็จะขึ้นภาพให้ดูนะเพื่อความละเอียดนะครับคล้ายๆกันนะกับ ต้นงานะครับ นะไม่แตกต่างกันเลยนะครับกับต้นงาคล้ายกันนะแต่ใบงานะครับมันจะมีขนนะแต่อันนี้มันไม่มีขนนะครับใบของเขาเนาะ มาดูนะครับในเรื่องสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างนะพี่น้องนะทีนี้เข้าเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะว่าผมพูดมากอีกเนาะใช้เป็นยาแก้เสมหะได้เลยนะครับอันนี้นำรากของเขาเนาะผมก็ไม่รู้ส่วนที่จะใช้ ผสมเป็นยายังไงนะครับได้แค่มาแนะนำว่าส่วนใดใช้เป็นยาแก้โรคอะไรเท่านั้นนะเพราะผมไม่ใช่หมอนะครับผมย้ำก่อนเนาะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเพื่อให้ลูก ท่านนะครับไปต่อยอดเพื่อไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมย้ำเลยนะให้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะอย่าไปทำเป็นยาทานเองนะครับมันไม่ปลอดภัยเนาะต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูก็ได้นะครับก่อนที่จะไปทำเป็นยาเนาะ มาดูนะครับในเรื่องอื่นนะช่วยแก้อาการไอไอเป็นเลือดนะด้วยการนำดอกงอนไก่เทศสดประมาณนะครับ สามสิบถึงหกสิบ กรัมเลยนำมาต้มกับน้ำกินนะถ้าเป็นดอกแห้งใช้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมก็ได้นะครับพี่น้องเนาะนะ รวมถึงนะใครที่สายตาไม่ดีเนาะสายตาฝ้าฟางนะครับในตอนกลางคืนนะครับผมแนะนำเลยเนาะสายตาฝ้าฟางในการกลางคืนนะครับด้วยการใช้เมล็ดแห้งประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า อะไรล่ะถึงห้ากรัมอะไรประมาณนี้นะตามที่ผมจำจำได้นะนำมาต้มกับน้ำกินนะครับหรือทำเป็นยาเม็ดกินก็ได้เนาะอันนี้เมล็ดแห้งเนาะแต่พี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือไปศึกษาปรึกษาแพทย์แผนไทยดูเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะมาทำเป็นยาจะได้ปลอดภัยกันทุกท่านเลยนะครับเนาะจะไปอ่า ลำต้นของเขาก็จะลักษณะนี้เนาะมาเนาะต้นใหญ่นะครับพี่น้องอันนี้คือยังไม่แก่ตามที่ผมพูดเลยนะครับอันนี้เป็นต้นเล็กของเขาเลยเนาะ นะครับผมก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับสำหรับต้นงอนไก่นะ ในทางอื่นนะครับใช้เป็นยารักษาโรคตาแดงปวดตานะครับเยื่อตาอักเสบช่วยทำให้ตาสว่างนะครับอันนี้ใช้ดอกของเขาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมนะครับนำมาต้มกับน้ำกินอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันเนาะ นะอันนี้ผมก็ย้ำเช่นกันเนาะก่อนที่จะไปทำเป็นยาก็ควรไปศึกษาข้อมูลดูให้ดีก่อนนะครับชัดกว่าผมกว่านี้ก่อนเพราะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ รวมถึงนะใช้แก้อาการปวดศีรษะนะครับด้วยการใช้ดอกสดนะ นะครับประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมเหมือนเดิมนะครับมาต้มกับน้ำกินอันนี้ก็ได้เช่นกันเลยนะครับใช้เป็นยาแก้ไข้นะมีอาการ ในทางเดินอาหารร่วมด้วยนะครับไข้แล้วก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับไข้พิษไข้อาหารเป็นพิษอะไรประมาณนี้นะและช่วยแก้ ไข้อะไรล่ะผมก็จำไม่ได้เนาะพี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลดูนะครับแต่ในประเภทไข้นี่แหละพี่น้องเนาะนะครับ หรือนะครับไข้แล้วก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรืออาหารเป็นพิษนะอันนี้ให้นำรากของเขาไปต้มน้ำดื่มนะส่วนที่จะใช้เท่าไหร่พี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับ อ ดอกก้านและใบงอนไก่เทศนะครับมีรสชุ่มเป็นยาเย็นนะครับออกฤทธิ์ต่อตับและไตนะมีสรรพคุณทำให้เลือดเย็นนะครับก้านและใบดอกงอนไก่ใครที่มีอาการร้อนในกระหายน้ำก็เช่นกันเลยนะครับเป็นคนโรคร้อนในง่ายนะครับใครที่นะเป็นร้อนในง่ายอะไรก็ ใช้เป็นยาแก้ร้อนในได้เช่นกันเลยนะครับ รวมถึงน้องเมล็ดนะก็จะมีรสขมนะครับเป็นยาเลนอ่าเป็นยาเย็นนะครับออกฤทธิ์ต่อตับเหมือนกันนะใช้เป็นยาแก้ร้อนใน ในตับนะครับช่วยขับ ลมร้อนในตับออกมาได้นะครับใครที่มีนะ ใครที่ทำงานนะครับตากแดดเยอะๆเนาะนะครับแล้วก็นะภายในร่างกายนะครับขับความร้อนออกได้ไม่สะดวกนะครับอันนี้มันก็ช่วยได้เช่นกันเลยนะครับตำรายาไทยบางตำรานะครับจะใช้รากหงอนไก่นะเป็นยาแก้โลหิตเป็นพิษได้เช่นกันเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าโลหิตเป็นพิษคืออะไรเนาะตามที่ผมจำได้เนาะผมก็ไปศึกษาข้อมูลมาเช่นกันนะก่อนที่จะมาทำนำแนวทางนะครับให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลต่อหรือไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับดอกนะครับใช้ร่วมกับพืชชนิดอื่นๆเป็นยาบำรุงกำลังได้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าส่วนที่ใช้นะครับ กับพืชชนิดใดนะครับพี่น้องก็นะนำชื่อของเขาไปนะครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะนะครับผมก็มาได้แค่นี้เนาะผมไม่ใช่หมอนะครับมันผิดจริงๆนะครับมันผิดกฎเนาะผมก็นะครับ มาแนะนำให้พี่น้องได้แค่นี้จริงๆนะเป็นสะพานเชื่อมก็ว่าได้นะครับเป็นใบเบิกทางก็ว่าได้ให้พี่น้องนะครับ ได้สนใจนะครับธรรมชาติในประเทศไทยของเราบ้างเนาะว่านะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างเนาะพืชแต่ละชนิดเป็นยาทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องไม่เว้นเลยนะใช้เป็นยาแก้ความดันโลหิตสูงได้เช่นกันเนาะด้วยการใช้เมล็ดงอนไก่แห้งประมาณ สี่ถึงห้า กรัมนะครับนำมาต้มกับน้ำกินนะหรือใช้ทำเป็นยาเม็ดกินก็ได้อันนี้ก็เช่นกันเลยนะครับตามข้อความข้างต้นเลยนะใช้อย่างละเท่าๆกันนะครับตามที่ผมพูดเนาะ นะครับพูดข้างต้นเนาะห้า สี่ถึงห้ากรัมนะครับมาต้มนะครับน้ำดื่มเนาะอันนี้จะช่วยได้ในเรื่องนี้เลยนะครับ ส่วนสรรพคุณในเรื่องอื่นๆก็มีมากนะครับมีเยอะเลยนะตามที่ผมจำได้ผมก็จะเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะพี่น้องนะครับคงจะไม่รำคาญผมเนาะผมก็จะมาเล่าสรรพคุณให้พี่น้องได้ฟังเนาะว่านะครับดูธรรมชาติไปเรื่อยๆเนาะนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันง่ายนะนะครับพี่น้องนะขอบคุณมากเลยนะครับที่บางท่านที่ไม่เบื่อนะครับที่ดูไปเรื่อยๆนะครับชมธรรมชาติกับผมไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ใช้นะครับเป็นยาแก้หืดนะครับโรคหอบหืดก็ได้นะรากของเขานะครับเมล็ดนำมาต้มกับน้ำกินนะครับ ใช้นะครับรักษาแผลในช่องปากนะสำหรับใครที่นะ ตากแดดเยอะๆแล้วก็มีอาการร้อนในนะครับแล้วก็ ข้างในนะครับมันจะ ยังไงล่ะมันเป็นแผลเปื่อยผุพองในปากนะเพราะมันร้อนนะครับความร้อนมันระบายไม่หมด อันนี้ก็รักษาได้เช่นกันเลยนะครับ ช่วยแก้เลือดกำเดาไหลได้เช่นกันเลยนะครับให้นำนะดอกสดประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมนะครับนำมาต้มกับน้ำกินนะ นะครับอันนี้จะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะครับช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับก็เหมือนเดิมนะครับตามที่ผมพูดข้างต้นเลยนะครับแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับพี่น้องเนาะ ตำรานะครับยาบางชนิดนะครับ จะใช้นะครับ เมล็ดนะครับของเขาเนาะมาต้มน้ำดื่มแก้ท้องร่วงได้เช่นกันเลยอันนี้นะครับท้องร่วงอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็ใช้เมล็ดของเขามาต้มน้ำดื่มได้เช่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่ท้องร่วงรุนแรงนะ สำหรับใครนะครับที่มีอา อาการอะไรล่ะปัสสาวะขัดนะพี่น้องเนาะปัสสาวะขัดหรือปัสสาวะเป็นเลือดนะครับให้ใช้ดอกของเขาเนาะนะครับส่วนที่ใช้คือใช้ดอกเนาะนะครับ มาต้มน้ำดื่มอะไรประมาณนี้แต่ต้องนะครับ ทำยังไงล่ะให้ปริมาณนะครับพอสมควรนะพี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลดูเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับรวมถึงใครที่เป็นโรคสีดวงทวารอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันเนาะอันนี้ให้ใช้ทั้งดอกทั้งเมล็ดของเขาเนาะใช้แก้ริดสีดวงทวารนะครับ เออผมก็ลืมไปนะครับใครที่เป็น โรคริดสีดวงมานานนะครับ ผมได้ยินนะครับคนเฒ่าคนแก่นะในบ้านผมนะครับมาเล่าให้ฟังนะว่าตอนสมัยเป็นหนุ่มนะครับท่านก็เคยเป็นโรคริดสีดวงทวารที่แบบอาการแบบหนักๆเลยเนาะก็ใช้ ดอก และเมล็ดของต้น งอนไก่ไทยนี่แหละครับไปนะครับทำเป็นยารักษาจนหายได้เลยนะครับอันนี้ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันหายจริงหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องเล่าเนาะนะครับพี่น้องเนาะ รวมถึงนะครับสตรีที่ตกเลือดนะอันนี้เลยนะครับใช้แก้สตรีตกเลือดด้วยการใช้ก้านและใบสดของงอนไก่ฝรั่งประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมนำมาต้มหรือคั้นเอาแต่น้ำนะหรือใช้ดอกสดประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมนะครับ นำมาต้มกับน้ำกินนะครับ จะช่วยเข้าเลือดได้เช่นกันเลยนะครับใครที่ตกเลือดเนาะอันนี้เป็นตำรายาตั้งแต่โบราณนะครับสำหรับผู้หญิงที่ตกเลือดนะพี่น้องเนาะ รวมถึงนะครับประจำเดือนนะครับมาไม่ปกติอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันเลยนะครับ ประจำเดือนใครที่มาไม่ปกติเนาะสำหรับชาวดอยนะครับบางท่านก็ใช้ต้นหงอนไก่นี่แหละครับให้น้ำดอกสดประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กรัมเหมือนเดิมนะหรือจะใช้ ดอกแห้งก็ได้ถ้าดอกแห้งต้องประมาณสิบห้ากรัมถึงสามสิบกรัมนะนะครับ สิบห้าถึงสามสิบ เนาะนำมาต้มกับน้ำกินอันนี้ก็ช่วยได้เช่นกันเลย นะครับนี่เลยนะสำหรับสรรพคุณนะครับเล็กๆน้อยๆของต้นหงอนไก่นะครับมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าพี่น้องนะจะไปทำบรรยาทานจริงๆผมก็แนะนำทุกท่านทุกคนเลยเนาะให้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเนาะเพราะผมก็ไม่ใช่แพทย์นะผมก็ไม่แนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้พี่น้องนะครับได้นะนำไปศึกษาต่อนะครับนำไปต่อยอดเนาะเพื่อจะได้รณรงค์นะครับเรื่องยาสมุนไพรให้อยู่กับคู่กับคนไทยของเราไปตลอดนะครับชั่วลูกชั่วหลานและรณรงค์ให้อนุรักษ์ป่าไม้นะครับจะไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่าเนาะ สรรพคุณนะครับเหลือเหลืออีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ สรรพคุณเลยนะรักษาได้หลายโรคมากเลยนะครับพี่น้องเนาะผมย้ำเลยว่ารักษาได้หลายโรคมากจริงๆเลยนะครับพี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะตามที่ผมจำได้เท่านั้นนะผมมาให้ข้อมูลพี่น้องเบื้องต้นนะเท่าที่ผมจะจำได้นะครับเพื่อนะครับให้พี่น้องได้เข้าถึงกันทุกคนเยาวชนรุ่นหลังนะครับให้เข้าถึงกันทุกคนเพื่อจะได้ นะครับนำไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะได้เรียนรู้กันไปนะครับกับธรรมชาติของประเทศเรานะนะครับให้เด็กรุ่นหลังได้รู้เกี่ยวกับธรรมชาติ นะครับดีกว่านะครับให้ไปนะครับ รู้เกี่ยวกับอันอื่นๆที่มันนะครับ ไม่เป็นผลดีนะครับแต่อันนี้ก็เป็นผลดีนะนะครับสำหรับธรรมชาติเลยนะครับอนุรักษ์ป่าไม้เนาะ ข้อควรระวังนะครับมันมีอยู่สองข้อนะครับจำไว้ให้ดีนะทุกท่านเลยนะครับข้อควรระวังในอันตรายนะครับพูดถึงพูดง่ายๆเลยคืออันตรายของเขานะหญิงที่อยู่ในระหว่างการมีประจำเดือนไม่ควรรับประทานต้นหงอนไก่นะครับอันนี้จะ ทำให้นะครับ มีผลร้ายต่อร่างกายได้นะครับอันนี้ก็ไม่ผมก็ไม่ระบุเนาะว่านะครับ มีผลร้ายยังไงนะครับแต่ผมก็แนะนำว่านะครับ ผู้หญิงที่มีระหว่างประจำเดือนมานะครับห้ามรับประทานเลยนะครับผู้ที่เป็นโรคตาบอดใสนะอันนี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็ห้ามรับประทานเลยนะครับเพราะนะครับมันเป็นอันตรายต่อตาได้เช่นกันเลยนะครับอันนี้คือข้อห้ามเนาะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรียพืชนะครับสาระดีๆนะครับที่ผมมานำเสนอให้พี่น้องนะครับได้นะครับรู้จักกันเนาะวันนี้ก็มาในรูปแบบของต้นหงอนไก่นะครับพืชที่ทุกท่านหลายท่านรู้เลยนะครับว่า ต้นนี้คือต้นอะไรนะครับขี่รถผ่านก็รู้อะไรประมาณนี้แต่นะครับบางท่านก็ยังไม่รู้เลยว่าเขามีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะมันมีอีกเยอะนะครับสรรพคุณทางยานะครับพี่น้องต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูให้ดีนะนำชื่อของเขาเนาะไปศึกษาหรือเชิญตาม เน็ตต่างๆนะครับนะเพื่อศึกษาข้อมูลหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จะได้มาทำยาและจะได้ปลอดภัยพี่น้องก็จะได้นะครับ รู้สรรพคุณทางยาของเขากันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็พอแค่นี้นะครับ อี พี นี้ผมขอแค่นี้แต่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับผม HONGFEI-สาระเรื่องพืชนะ ถ้าพี่น้องชอบนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ